ไม่เห็นแค่ แพนด้ากันว่าแบบตัวนี้ชื่ออะไรพฤติกรรมมันน่ารัก
ตัวนี้ชื่อว่าตุ๊กตา
ตุ๊กตา
เป้ยแล้วก็แปลก
เป้ยแล้วก็
เป็นแพนด้าที่แบบเชื่อมสัมพันธ์จีน
คือ
เป้ยแล้วก็แปลกเป้ยแล้วก็แปลก
อะไร
คือกลัวกูไม่ตายเหรอ
โอ้แพ้แน่เลยเดี๋ยวโอ้ยยืน safe safe นะ
คือเป้ยแล้วก็แปลก
แพ้อีกเหรอเวลยังไม่ถึง6ก็แพ้แล้วเหรอ
<laughs> คือรีบมาก
คือมันตีไกลมากเลยเนาะเคลเนี่ย
มันจะกินสวยอ่ะแล้วแพ้
เป้ย แล้วก็แปลก ไม่รู้ดูแลกันเองกูอยากแกงกูก็จะแกงไม่อยากแกงก็ตีกันเอง
จงเปิดรู
กูตอนนี้กูกำลังจับตาอยู่ carry skin ใหม่กับ
จงเปิดรู
มาแกงไปเนี่ย
จงเปิดรู
เยซัมเมอร์คือตามมายันเลย
ว้ายมือ
เลนหึงเขาหรอ
นี่
เปิดรู
คือตุ๊กตาเป้ยแล้วก็ไม่ใช่เป้ยแล้วก็แปะ
เป้ยแล้วก็
เป้ยผมเป้ยผมแล้วก็
อุ้ยนี่ไง
เป้ยแล้วก็แปะ
ตุ๊กตา
แล้วก็แปะเป้ยแล้วก็แปะ เนี่ย ยางยางแล้วก็เป้ยแล้วก็แปะเป้ยแล้วก็แปะ
เยี่ยมมาก
ตุ๊กตาเบิ่งเอื้อยเป้ยแล้วก็แปะเป้ยแล้วก็แปะ
เป้ยแล้ว
เป้ยแล้วก็แปะ
เริ่มละ
เลยแล้ว เฮ้ย
อะไร
เป้ย
อะไร เป้ยแล้วก็แปะ
ตีสี่รออะไรอ่ะ
ก็คือโซลกะ
ตีอยู่
เป้ยแล้วก็แปลก
เป้ย
สำหรับคนงงนะครับลองพิมพ์ไปใน YouTube ว่าเป้ยแล้วก็แปลงแค่นี้แหละ เจอเลย
เป้ยแล้วก็แปลง
ถ้าหาไม่เจอพิมพ์ว่าเดอะว้าวลาวเป้ยแล้วก็แปลง
The Wall Song
ซิกเนเจอร์ของเดอะว้าวลาวคือพื้นหลังต้องเป็น อะไรนะ ป้ายเหยียบ
ใช่เป็นป้ายอะไรเขียนแบบใช่แต่ถ้าคือเหมือนเพราะว่าคือเป้ยแล้วก็แปลก
สุดๆอ่ะ
แคนดี้ตีคีไปก่อนนะ
เป็นแองเจิลดูถา
ไม่ใช่แต่เจอเบล
แองเจิล
แต่แองเจิลเบลตอนแรกนึกว่าเป็นลูลูโปงลางด้วยใช่ป่าวไม่ใช่แองเจิลเบล ไม่ใช่แองเจิลเบลป้าหรือแองเจิลอะไรสักอย่างอ่ะที่คล้ายๆลูลูอ่ะตอนแรกนึกว่าเอ้าเหมือนมาก แต่ชอบดู นุถาคือเลิศสุดเพราะว่าแองเจิลนุถานั้น
เป้ยแล้วก็แปลง
ซุปเปอร์โมเดลตอนที่เดินโชว์แล้วหักเอวครึ่งหนึ่งอ่ะชอบมาก
เออเอวที่แบบ90องศาคือเลิศ
คือที่หมุนหัวแบบ60ละ360อ่ะ
คือยังเป็นคนอยู่ไหม
คือแองเจิลนุถาคือของจริงโอสู้ไม่ได้แน่เลยแต่ตอนนี้จะเข้าไปในบ้านเขาแล้ว
กูก็ว่ากูทำเป็นมันง่วงดอกแอร์เป่าตากูเวอร์
เป้ยแล้วก็แปลง
คนบ่อยก็เพื่อ
คือเอาหีตากลมอ่ะ
สุดๆอ่ะ
ตากทำไม
อุ้ยลืม
มันเหม็นอับ
เข้าไปเลเซอร์ขนบ่อยมาค่ะไม่มีขนบ่อย
แต่โก้ชอบคนมีหมอยนะมันดูแบบฟูรี่อ่ะ
เดี๋ยวเขาตัดขนหมามาแปะให้
เฮ้ย
มากคนหมา
ประหลาดมากเลยอ่ะ
บนดันได้ป้าบนดันได้ป้าช่วยพี่หน้ารีบ
ได้
สงสารหมา
ก็ชอบคนมีบ่อยอ่ะ
แปลว่าอะไร
มาแล้วเป้ย
เราวิ่งไปบนเหมือนกัน
เป้ยแล้วก็แป
เป้ยแล้วก็แปง เป้ยแล้วก็แปงเป้ยแล้วก็แปง
สวยมากไปแล้วก็แปง
เป้ยแล้วก็แปงตุ๊กตาเห็นอย่างเป้ยแล้วก็แปงเป็นไงล่ะโอ้อยากได้แบบนี้ไหมพี่
อยากได้มาก
ออฟอะไร
เลเซ
ลีกออฟอุ้มแรง
เห็นไหมเดินแบบเมื่อกี้คือพี่เดินมาแล้วก็เป้ยแล้วก็แปง
คือโก้ก็ทำไม่ได้
เป็นไป
อยากกลัวมันไม่มี
ลีกออฟแล้วก็แปง
คือฟังเสียงซันน่าไม่รู้เรื่องเมื่อกี้
มันไม่มี
ข้างล่างข้างล่างช่วยมังกรหน่อยกูจะวิ่งผ่าตรงกลางไปเลย
ได้เลยเป้ยกับแปง
เป้ยแล้วกับแปงไม่ใช่เป้ยกับแปงพูดอะไรเนี่ย
รีบ
ดันค่ะดันก่อน เอาได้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 
บังใคร
นั่นแหละเห็นไหมล่ะ
กากาอุลาลา
เป้ยแล้วกับแปง
ลาไหม
ไม่ลาไม่ลาถ้าไม่แฟดไม่ลามันไม่มีแฟดนะอีอูเดียมันเอาโค้ดมามันกดโค้ดไปแล้วลุยอ๋อคือเป้ยละกับลา มันเลือดไม่เยอะ
ทดไว้แล้วนะคะหนึ่ง
คือพี่ช่วยกดใหญ่นะ ขอร้องละพี่ขอร้องละได้โปรดหยุด สนาจีได้โปรดหยุด สนาจีช่วยพี่จีนี่นะ Autty เขาจะเย็ดกันตายแล้ว
มันจะมัดเป้ยแล้วก็แปลงแล้ว
กูมาแล้วเป้ยกับแปง
วิ่งวิ่ง
อ้าว
เหี้ยอะไรล่ะวิ่ง
เป้ยแล้วก็แปง เป้ยแล้วก็แปง
หนีไปหนีไป โอเคไปกี่โมง มาละมันต้องซ้อนกันแบบนี้แหละคือมันจะมาอินเบกกูหรือเปล่าเป้ย
กลับแล้วเป้ย
เป้ยปัน
กลับแล้วการ์ตูน คอยกลับเด้อการ์ตูน จินโกดแล้ว
แต่พี่หนูฝากซื้อ control ด้วยนะเพราะว่าหนูจนนะ
คือได้คิวยังจน
ซื้อ control คนละ3 ล้านเมื่อกี้ปักพร้อมกันเยอะแยะมากมาย ตรงนี้ก็มี control มั้งไม่รู้เปลี่ยนไปที่ไปยัง
ไม่หนูได้รองเท้าพอดีไงเธอจะได้แบบเดินล่านได้
คือ skin มันอันนี้อยู่นะ มันใส่ถุงน่องด้วยเซ็กซี่เวอร์
โก้ save ก็ได้แบบพร้อมเดี๋ยวพี่ไป6แล้วก็พี่ไป
เข้าใจไหมการ์ตูนเป้ยแล้วกับแปง
ระวังตัว
ที่รักเซฟไปนะ
มาทำอะไรมา
save เถอะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ตอนนี้
พี่แจ๊คอย่าว่าที่รักหนู
คือเป็นไร
เป็นคนแบว
คือ
เอาแล้วข้างบนเป้ยแล้วก็แปง
Love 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 I want your love
แค่นี้ก็หนูอยากเลเวลด้วยนะ
เอ้าแล้วกูเกิดตีตัวนู้นมันตีตัวนี้ทำไม
หัวใจมันก็จี๊ดขึ้นมาตาย
หาหมอไหม
ให้หมอเย็ดรู
โก้เย็ดรู พรุ่งนี้ก็ไปหาหมออยู่แล้วไปหาหมอฟันนะ
จิตเวช
เดี๋ยวเอาลิฟต์กันแต่ว่าอย่าเพิ่งนะถ้าแกจะเปิดแกจะเจ็บก่อนพี่ขอฟาร์มตรงนี้ก่อน
พรุ่งนี้ครับไปเปลี่ยนยางครับโก้
ปอนหนู50
รถเหรอ
เป็นยางรถยนต์เหรอ
ใช่เขาใช้มิชลิน
คือมิชลินดึงฟันเลยเหรอ
คือมันเป็นยังไงอะมิชลินดึงฟันอะ
ก็ฟันเขามัน
เข้าแล้วตรงกลางเป้ยเป้ย
วินวอลไปแล้ว
เป้ยแล้วก็
แป่ง
นี่เป้ยแล้วก็แปง
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เราไปกันไป
มันน่าจะหมด
โดนเอ้ยแล้ว
ว่าตอนนี้มีผลไม้
โอ้ย สน่าจะเบียดอ้อย
แจ็คซี่มาสิ
กูมีอันติกูมีอันติ
สนาเบียด
ไม่ต้องคน
สนาเบียด
ช่วยตีหวาดด้วยช่วยตีเฮียนี่ด้วย
คือพี่ Autty โดนหนูฮิวให้พี่ได้แต่ว่าถ้าหนูโดนหนูฮิวให้พี่ Autty ฮิวให้หนูไม่ได้นะคะ
กลับมิเลนกลับ
เฮ้ยซันน่าเอ้ยใครวะไอโซน่าโซน่าไปกันนะ
จะเลือกอะไร
หนีไปพี่มีอันติหนีไปหนีไปหนีไปให้หมด หาเรื่องหรอหาเรื่องหรอ
โซน่าไปแล้วมึงระวัง
หนีไปเลยพี่หนีได้หนีไปมาทำไมเนี่ย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยแล้วอีหลัง
อย่าฆ่าสักตัวเอ้า
ทำยังไงดี
อย่าฆ่าสักตัว
คือทำไมไม่หนี
อย่าฆ่าสักตัว
คือ
อยากกลับบ้านแบบคุ้มค่าที่สุดสรุปตาย
ไม่คุ้มค่ะให้มันได้คิวด้วยงงแต่เคว่าเย็นไปแกรูแกหรอก
ไม่เป็นไรอูเดียได้
พี่ Autty เดี๋ยว
เป้ยไม่หยุดเป้ยบดเสาเป้ยอะไรก็แปะ
ไม่มีหรอ
มี control ตรงนี้ปะหรือมีบาดตรงนี้ปะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตีมังกรเองคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้เดี๋ยวนูนเดี๋ยววิ่งตามได้อยู่
เป้ยแล้วก็แปลง
ตัวด้านข้างล่างระวังนะป่ามันน่าจะอยู่ข้างบนกับข้างล่างอ่ะกลางไม่ดูไม่อยู่หรอกบนกับล่างระวัง
เจ้าโอเดินไปเคลียร์บอร์ด
ใช่หรอมังกรหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ นี่อ่ะเดินไปเคลียร์บอร์ดแถวเนี้ยพี่
อ่าฮะ
เอาเลยพี่ Autty
เอาเลย
ไม่2 วิ ไปไม่ทันมาไม่ทันเมื่อกี้เชี่ยเอ้ย
ไม่ไหวก็ออกมาก่อนก็ได้นะเพราะว่าป่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหน
โอ้ยทำไมไม่โดนอ่ะจินโกดจินโกด
ไปก่อนเออกูเห็นแล้วโซน่าก็
โซน่าแฟด กูโกดตาม ไม่รู้มีแท็บไหมนะระวังไม่มีว่ะ
ไม่มี
เออเคลแฟดแล้วนะ
โซน่า ซน่า เป้ยแล้วก็แปลง
โอ้ยไม่ทัน
ยาโอหายนะ
ถอยนะถอยนะอย่าโอ้หายมาลากหรือเปล่า
เนี่ยไม่ได้ตามไปอ่ะมันน่าจะหมด
ยาวมังกรอ่ะเออฟาร์มไปเหอะข้างล่างเขารู้แล้วว่าถอยกำลังไปตรงกลางอาติ15 วิอย่าเพิ่งตายนะ
จ้า
ล่อวินวอล์กพอจะไหวไหม แต่ไม่ต้องรอก็ได้มั้งรอพี่ชามแล้วค่อยยัดซีซี
จ้า
เขามีความฝัน
มาละ
มีไงนะ
แต่น้อยแล้วว่าเขาอยากเป็นนางแบบ
แบบไหน
แต่เขาก็ทำได้
ไม่ชามเหรอ
มานาหมด
มานาเม็ด
นี่อ่ะทำแล้ว
จะบ้าเป้ยแล้วก็แปลก
<laughs> อะไรอ่ะ
คือไม่ save เลยคือทำอะไรอยู่วันๆ
เฮ้ยโซน่าคืออะไรเนี่ยโซน่าเนี่ย
เออ
สู้ไหมล่ะ หนูกำลังแล่นไปหนูกำลังแล่นไป เอาไหม
อุ้ยอาร์ตี้จะตายไหมเป้ย
ถ้าจะเอาก็เข้า เพราะหนูฮิวให้พี่ได้พี่ไม่ต้องกลัว
ป่าแถวล่างหรือเปล่าระวังตัวด้วยนะมีแฟดไหม
โอ้ยมันสโลว์พี่
ระวังตัวนะป่ามันข้างบนสเปล
มันเดินมากลางแล้ว
อันตีอีก
ข้างบนแฟดไปแล้ว
15 วิ
โอเคอันติ
มันน่าจะพอไหมเนี่ย
อันตียังไม่กด
โอเคงั้นลุยเลย
พี่คิดไข่อันนี้ขึ้นมาหมดยังอ่ะ
เอ้ย เฮีย
หายตัวก่อน
อีกไนท์อะเหรอ ใช่ เอาขึ้นมาหมด
อันตีพี่ 5 วิอะ
มันกด skill 2ป่ะเมื่อกี้
เอองั้นหนูเอาตัวขึ้นเลย
พี่มาแล้วเข้าเลย
ถ้าอันติโดนหนูจะใบให้นะคะ แต่บอกหนูด้วยนะกรุณาแจ้งหนูด้วย
ได้ จัดใบไปแล้ว
เป้ยแล้วก็แป้งอยากจะยังไงกับพี่ล่ะเกียว
เป้ยละกระแปง
เสี่ยวมาก
หวะด้วย อยากจะยังไง
คือมานา
อยากจะเลียหีพี่
อยากจะเป้ยให้พี่ไหม
<laughs> อะไรอ่ะ
มันยังไงเฮ้ย
ก็
เดี๋ยวคือทำไมไม่คอนโทรลให้พี่เลยโอ้
ปัดผมเหรอ
What is bird
แป๊บนึงเกี่ยวพิษก่อน
ป่าข้างล่างกับกลางระวังนะข้างล่างกับกลางอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยนะ
แป๊บนึงนะพี่แพตตี้หนูไปเฟิร์มแป๊บนึง
ไปกลับบ้านก่อน
พี่กลับละมานาหมดอ่ะ โอ้ยอีนี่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 อีนี่นี่
คือฟันหนูก่อนดัดเหมือนดิตุ๊ก เดอะวาวลาวเลยเป๊ะ
ไปเลยเอากีบเข้าเดี๋ยวนี้
อ๋อ
Is a part in the US S อะไร Is a part in US อะไร
เออ
โอ้ยเย็บโอ้กดเลนมากเวล9แต่เวล7แล้วบอกสู้ไม่ได้คือเป้ยป่าอยู่ข้างล่าง ป่ากำลังไปกลาง
เปิ้ลแล้วกระแปง
ป่ากลาง
ตรงนี้อยู่
อ๋อไม่เป็นไร
คือตอนนี้ everyone คือเป้ยแล้วก็แปงเป้ยแล้วก็แปง
ไปเหนื่อย
<laughs> ทั้งวัน นี่ลม
ตรงกลางอุ้ยลม skill 2หลอกคนไปยัง
ไม่ใช่
ยัง
ไอ้ลม
ลมแบบลมแบบพัดอ่ะ
อ่าฮะ
ลมตดเหรอ
พายุ
มันลงมาก่อนปะเนี่ย
ลงต้นเหมือน
แล้วกันเนาะ
มันจะเข้านั่นแน่
control
เอ้ยเอ้ย
like ว้าว
อีจีนอีจีน
ไม่เอาไม่เอากูจะไปฟาร์ม
ข้างหลังพี่โก้
อยู่กลางอยู่กลาง
เป้ยออกมาออกมาเป้ยแล้วก็อุ้ยข้างบนเสี่ยวมาก Control ไว้เป้ย
ให้เดี๋ยวหนูต้วยให้เฮ้ยตี
อ่ะฮะ
ตัว
ต้วยคือ
ตัว
ต้วยคืออะไรอีก
แทนคืออะไร
ตรงกลางเคลียร์ฝากเคลียร์ control ตรงนู้นด้วยเดี๋ยวพี่จะไป
คือ
แต่ดูตีมัน
รอก่อน
เป็น
รอ
พี่ Autty ระวังนะคะ
โอเค teleport นะ
มาเลย เดี๋ยวพี่ชามให้ก่อน
โซน่ามีอันติใช่ไหมโซน่า เอ้ยเอ้ยโซ
เป้ยแล้วก็แปง
เออ
น่า
สวยมาก
เป็นไงล่ะชอบแบบนี้ป้าอยากให้จะพี่ยังไงไอ้
ซน่าโดนซน่าโดนช่วยซน่าด้วย
เอ้ย
ร้องเป้ย
โอ้
เหี้ยวิ่งไวมาก
เป้ยแล้วก็แปงเป้ยแล้วก็แปง
อ่ะอีกนาย5 วิอีกนาย5 วิ
เป้ยละแปงช่วยด้วย
อะไรอะ
เอา
คือ
ก็
แป๊บนึงโดนหลายคนเกินเนาะ
ช่วยด้วย
มาแล้วเป้ย
เป้ยมันอันติแล้วเป้ยอีโซน่าน่ะ
อีกไหนมี อยู่ไหนล่ะ
มันโกดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
พี่โก้ทำหนู panic มากเลยเมื่อกี้
มันโกดแล้วมันมีแฟดมันมีแฟดมันมีแฟดมัน
มีแฟดกูมีแฟดเหมือนกัน
มีแฟด
จิมอ่ะ เออ
เป้ยแล้วก็แปง
โกโก้
โคตรช้ำเมื่อกี้ตรงเนี้ย
พี่โก้ทำหนู panic มากเลยเมื่อกี้คือ
โคตรทำอะไรอะ
มันเดินไวฮะ
เป้ย
เป็นไรนะคะที่รัก
เป้ยแล้วก็แปง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะคะ
คือเยอะคือดูเยโอดิทำหน้าที่แทนป่าไปแล้วนะ
คือเดินไปเดินแบบ
เป้ยแล้วก็แปง
เยโอไหวไหมลูกอย่าเลย
อีดอกขี้เมาหน้าบ้านกู
ว่า
เดี๋ยวตายนะ
เสียงดังเวอร์
ไปอยู่บนหายนะ
มันจะมาฆ่าแกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เรามายาโอะนะ
อันติ
คือชอบปะบนมากคือทำหน้าที่เกิน
อันติอีก1 นาทีนะจ๊ะ
จริง
ไม่รู้ว่ากลางทำอะไรอยู่ทำไมไม่ตีมังกร
เฮ้ยอะไรพี่อาตี้พี่อาตี้
พี่อาร์ตี้พี่อาร์ตี้
ดันต่อก็ได้ดันต่อไปเลยไม่ต้องไปเป้ยกับเขาหรอก
เอา เออไม่ต้อง
คือสัพพะเขาว่าเป้ยคือทำได้ทุกอย่างตอนนี้
เออนี่เห็นไหมล่ะก็ฟาร์มต่อเป้ยทำไม
อุ้ย
เฮ้ย
เป้ยทำไม
ที่รักอยากกับวัด
คำสิง
พี่อาร์ตี้อย่านะพี่อาร์ตี้อย่า
อาร์ตี้อย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงการตายนะอีน่าหิ
เป้ยแล้วก็แปง
ไม่ได้มีบอร์ด
เฮ้ยมัน
ป่าอยู่กลาง
ฮิว
กลางโดนมีอันตีอยู่ไม่ต้องกลัวต้องปล่อยเลยกลางเขามีอันตีอยู่ไม่ตายหรอก
โอ้ย
เอ้
คือเขามีอัน
โซน่าไปโซน่า
ยอะไรอะ
ตีแต่เขาพุ่งเข้าไปเลย
ไป
คือพี่สาวอันตีออกมาเอา
แล้วไปหลัง
แล้ว
เอา
คือ
เอา
เอา
พี่โก้
เอา
คือเป้ย
เป้ย
จิ้ม
ตามแล้ว
อ่ะ
กำลังไป
เอา
ตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
เป้ย
นี่แหละ
หนึ่งเป้ย
ไม่มีอันเตียไปเลยเฮ้ยเอ้ย
เป้ยเอา
วิ่ง
คือ
เอา
ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
แบบ
เอา
พอเอามังกรก็ได้เอามังกรก็ได้ว้ายจะรวบหรอมีอันตีไหมคือ
ไม่ถึง
เอามังกร
คือทำคุณบูชาโทษมากเลยอะคือช่วยพี่โก้แต่หนูตายแทน
กลับบ้านกลับเลนไปก่อน ไปช่วยทำไมก็บอกเขามีอันตีก็บอกอย่าไป
คือ
ไม่เป็นไรหนู
เป้ยมา
โก้ คือโก้เป้
เขาเล่นคินเด็ดเมื่อกี้แก
แล้วเธอเดิน
ยมาก
ยังไม่เข็ดอีกหรอ
เออหนูน่าจะเข็ดแล้วแหละต่อไปแหละ
กูมีอันตีนะอีที่ยามึงมีอันตีไหม
มี
I'm so sorry แต่ว่าเดินเดินเดินไปโดนลมเองอะ
มีแท็บ เดี๋ยวกูเหยียบให้ก็ได้
เอา ได้พี่โก้พูดงี้เจอกัน
ไม่ต้องเหยียบก็ได้รออันตีอ่ะคืออันตีใส่ใครกูช่วยได้หมด
เดี๋ยวแต่ ฮิวสักรอบผมจะไม่ฮิวให้แล้วคือ
คือ
วะ
เอาโซน่ามาเอาตัวโซน่านี่มะข้างในอ่ะ
ยัง
เอาหนีไปแล้วมั้งล่ะ
ไม่หนีหรอกก็ให้คิว carry ถ้าโง่ก็ไม่ต้องเอา
ขอบคุณมากจ้า
อย่างมา
เป้ยแล้วก็ยังไง
เป้ยแล้วก็แปง
เป้ยแล้วก็เย็บ
เป้ยเอา เป้ยแล้วก็แปงแปงแล้วก็เป้ยแล้วก็แปงแปง
ว่าผมมันบังอ่ะ นิดนึง
เป็นไงล่ะป่าแบบนี้อยากไหมล่ะชอบหรือเปล่า
ชอบมาก
ชอบมากชอบบนแบบนี้มาก
เก่งมากเลยอ่ะ
เอา
เอา
แล้วกลางไม่ชอบหน่อยหรอ
ไม่อ่ะ
หนู
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่
ชอบ
ใช่อ่ะก็บอกไว้แล้วว่าชอบแต่ไม่ชอบเอเลียทำไงดี
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ไม่ใช่หมายถึงทุกคนไม่ได้ชอบป่าไม่ได้บอกชอบไม่ได้ ชอบ
ไม่ชอบกลางค่ะนอย
ชอบกลางค่ะ
เออหน่อย
เอามาเอาลิฟต์ไป
เอาทำไมทุกคน
กลางทำหน่อย
เออโก้หน่อย
เอโอหายนะ
มาก
นะเขารักเธอนะ
ทำไมอะไรอ่ะ
สลับเลนได้เลยสลับเลนได้เลย
ก็วิ่งมาช่วยมังกรลิฟต์ผู้ผิด
ได้ มังกรลิฟ
กำลังไป
อุ๊ยมันจะมาป้าเยโอถ้ามาเราทิ้งนะ
เฮ้ยอะไร
ที่ไม่มีอันตีน่ะ
กำลังไป
มันมาแล้วไป
มันมาแล้ว
มันเพื่อนมันมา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 
วิ่งวิ่งไป ไป
เป้ยเป้ยถอยเป้ยเป้ยทะลุมิติออกมาเป้ย
เป้ยเป้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาตีนี้
เป้ยเป้ยวู
หลัก
อู้
เป้ยกำลังไป
ใจเย็นนะเป้ย
อาตีเก้าวิเก้าวิ
ไปบนก่อนไปกลับไปบนก่อนไปกลับไปบนก่อน
มัน โคตรชิเปอร์อีดอก
ไปไปเรื่อย
ตอนนี้ก็มีหวอดแต่หวอดแต่ไม่หมด
เราช่วยอยู่แกมีอันตีเนี่ยอย่าเข้าไปนะ
ที่รักแกแหละ
ไม่คนไม่เข้าไปคือไม่ใช่แกนะคือหมายถึงโซลกาเขาไม่มีท่าหนีแกก็ไปสิ
คือพี่โก้ทำอะไรสักอย่างถึงหนู
จะอยู่
ก็ทำแล้วก็ทำแล้วเนี่ยตีหวอดแล้วเนี่ย
แล้วก็เอาลิฟต์กันได้อยู่ได้ไหม
เป้ยแล้วก็แปง
โอกาสเปิดแล้วนะ
ฮันน่าอย่ามีแฟนพี่
ออกไปก่อนออกไปก่อนอย่าเพิ่งเปิดอย่าไปเปิดกลับไปฟาร์มไปเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปช่วยข้างบนก่อน
คือ
คือพี่โก้ต้องช่วยคือเอา
แต่ถ้าโง่มากก็วีนเลย เอา
เอา เอา คือพูดอะไร
เห็นไหมล่ะ
แพนิคเลยเอ้ย
แฟนเธออย่าพูดแบบนั้นสิ
กระชากหีออกมาจากบ้านได้ป่ะหรือไง
อุ๊ยโดนเอาเลยเอาเลย
เอา
แป๊บนึง
อุ้ย
คือละ
เข้ามาแล้ว
แฟนหนู
คือเก่งเกิน
กระชากแล้วเหรอ
เก่งม
เอา
คือละ
าก
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
คืออะไรเอ่ย
ก็เข้าไปเลย
แต่รอดันออกไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแกจะแทงแกรอ
คือเห็นแล้วว่าสภาพไม่น่าได้กูรัดเลย
wave หน้า wave หน้าอย่า wave หน้าเราเพื่อให้เขาบ้าน
เอาแล้ว วิ ว้าว
ไม่ต้องไปสนใจเขาให้เขา
พี่อาร์ตี้
ขอรัด
ทำยังไง
รัก
เลย
ล่ะถ้าเกิดกูไม่ชาโมแล้วกูจะได้ไหมล่ะพี่อาร์ตี้
ตัวแฟนหนูทำไม
พี่มาแล้ว
เออเก่งมากอันนี้โอ้ยเป้ยเป้ยเก่งมาก
ทำไมพี่อาร์ตี้รักหน
ไว้กด
คือละ
เป้ย
ตีทำไม
ู
เป้ยพอแล้ว
คือลากกับอ้าวเดียวถอยไปพี่กดผิดปล่อยพี่ปล่อยพี่พี่กดผิดคือ
ลาเลย ลาเลย
กดอะไรกดอะไร กดอะไรพี่
อันติชาว
มือฟาดไปโดนตัวอาจ้ะ
มันชกแรงเกินเมื่อกี้หนู
ปึ้ง
คือเมื่อกี้คืออะไรคือละทำไมล่ะ
ไม่ได้
ก็
ไม่
เลยแล้วก็แปลกเกิน
ตั้งใจ
ตอนเนี้ยกูเป้ยแล้วก็แปลงมาก
อันนี้
ลากมันมาเย็ดมา
อะไร
ปึ้ง
หนี
ด
หนีเป้ยแล้ว
ี
เอาแหม
ก็
โอ๊ย
จัดการเองเป้ย
โอ๊ยเต้น
เป้ยจัดการ
ข้างหลังข้างหลัง ข้ามแล้วข้ามแล้ว คือ
เอาแล้วมันมาอติไอตัวเองคืองงมาก
ระวังนะพี่
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยเป้ยเป้ยเป้ยเจ็บมาก
ที่รักเก่งมาก
เอฟดีขอบคุณค่ะ มีคนช็อตคือช็อตตัวเองได้นะพูดเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยคือโซลกาหลุดคอมพีทคอมพีท
โซลกา เน็ต9บาทเอา
มันยอมแล้ว
เอายอมแล้ว
มันยอมแล้ว
ก็โซลกายืนเชิดมาก
คอมพีท
คอมพีท
โซล นึกว่าโซลกาเน็ต 9บาทไปแล้ว
ผมจะระเบิด
ขอให้แม่คบกับพี่โอไวๆนะคะคือ
ล้าง
ให้โอ